ที่เกิดในแผ่นดินเดียวกันกับพี่น้องทุกคน ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร มีหัวใจเดียวเหมือนกับพี่น้องทุกคน แต่ขออนุญาตอวยพรในฐานะเป็นน้อง เป็นพี่ เป็นเพื่อนของพี่น้องหันคาทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันปีใหม่แบบไทยๆ เรา ขออวยพรทุกคนนะครับ สิ่งใดที่ติดขัดอยู่นะครับ ขอหลังจากวันนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้ ขอให้สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นเรื่องดีๆ ขอให้ฟ้าที่ปิดอยู่จงเปิดให้กับพี่น้องทุกคน ได้มีชีวิตที่มีความสุข ได้มีการงานที่ดีขึ้นและรุ่งเรืองขึ้น การเงินการทองสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วขอให้ความรักที่มีอยู่รอบกาย เป็นความรักและยิ่งใหญ่และมั่นคง และเป็นความรักที่ยั่งยืน เป็นความรักของครอบครัวที่มั่นคงและยั่งยืน มีความสุขครับ ขอสมความปรารถนาทุกๆ ประการครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ